สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ โครงการเราชนะปรับเงื่อนไขใหม่ล่าสุด ให้เข้าถึงเราชนะ รับเงินเยียวยาเราชนะแทบทุกกลุ่มทุกอาชีพ โดยขยายกลุ่มที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเราชนะเพิ่มขึ้น พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับการแถลงของโฆษกรัฐบาลวันนี้ ได้ขยายสิทธิ์ เพิ่มสิทธิ์ให้กลุ่มคนที่ได้รับสิทธิ์ รับเงินเราชนะ เจ็ดพัน บาท ซึ่งล่าสุดได้เพิ่มกลุ่มที่มีรายได้น้อย ส่วนราชการและส่วนอื่น สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อกันในคลิปได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารสรรหาคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตาม ตัวหนังสือสีแดงคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อให้ได้รับเงินเราชนะแทบทุกๆคนทุกกลุ่มอาชีพ ทางกระทรวงการคลังปรับเงื่อนไขคุณสมบัติให้อีกกลุ่มให้ได้รับเงินเราชนะ ซึ่งมีการแถลงข่าวจากโฆษกรัฐบาล นายอนุชาบุรพชัยศรี และมีการสื่อสารผ่านทางสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตที่เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ ได้โพสต์ข้อความ แจ้งด่วน รัฐบาลปรับเงื่อนไขเงินเยียวยาเราชนะ ได้เพิ่ม สาม กลุ่ม สามารถเข้าร่วมโครงการได้ กลุ่มที่หนึ่ง เป็นกลุ่มลูกจ้างแบบจ้างเหมาของส่วนราชการ หรือรัฐวิสาหกิจ ที่จ้างผ่านบริษัท เป็นลูกจ้างที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับหน่วยงานราชการโดยตรง กลุ่มที่สอง เป็นลูกจ้างรายวันของส่วนราชการ และกลุ่มที่สาม อาสาสมัครต่างๆ เช่น อสส อสม เป็นต้น แต่ทั้งนี้ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หากเข้าไปลงทะเบียนเราชนะผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หากท่านไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ระบบประกันสังคม ให้เตรียมรอลงทะเบียน มสามสาม เรารักกัน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ จนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้รับเงิน มสามสาม เรารักกัน แทนเงินเราชนะเป็นต้น สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อให้ได้รับเงินเราชนะแทบทุกๆคนทุกกลุ่มอาชีพ ทางกระทรวงการคลังปรับเงื่อนไขคุณสมบัติให้อีกกลุ่มให้ได้รับเงินเราชนะ ซึ่งมีการแถลงข่าวจากโฆษกรัฐบาล นายอนุชาบุรพชัยศรี และมีการสื่อสารผ่านทางสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตที่เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ ได้โพสต์ข้อความ แจ้งด่วน รัฐบาลปรับเงื่อนไขเงินเยียวยาเราชนะ ได้เพิ่ม สาม กลุ่ม สามารถเข้าร่วมโครงการได้ กลุ่มที่หนึ่ง เป็นกลุ่มลูกจ้างแบบจ้างเหมาของส่วนราชการ หรือรัฐวิสาหกิจ ที่จ้างผ่านบริษัท เป็นลูกจ้างที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับหน่วยงานราชการโดยตรง กลุ่มที่สอง เป็นลูกจ้างรายวันของส่วนราชการ และกลุ่มที่สาม อาสาสมัครต่างๆ เช่น อสส อสม เป็นต้น แต่ทั้งนี้ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หากเข้าไปลงทะเบียนเราชนะผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หากท่านไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ระบบประกันสังคม ให้เตรียมรอลงทะเบียน มสามสาม เรารักกัน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ จนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้รับเงิน มสามสาม เรารักกัน แทนเงินเราชนะเป็นต้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม